สวัสดีครับ นี่ก็ตื่นแต่เช้าเลยนะฮะ จะไปเรียนการตรวจสภาพรถนะครับ เพื่อยกมาตรฐานของ รถยนต์ของบริษัทเรานะครับแสงออโต้คาร์นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับขอขับรถก่อนครับเจอกันครับ
มัน จุดคือแบบว่า
細かなダメージをする技術というのを、今後アカデミーできちっと会員の皆さんにお伝えしていきますので。
แล้วก็จุดสำคัญนะครับที่อยากจะเรียนนะครับผมในการอบรมในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขกับการอบรมในวันนี้ครับผม
スタッフよろしくお願いします。
ขอบคุณต่อไป
ส่วนของต่อไปก็จะเป็นบริเวณเสากลางที่เป็นจุดเชื่อมระหว่างหลังคา สีแล้วก็ชุดทางหม้อน้ำในเชื่อมของ กระโหลกมงคลในบางส่วนในด้านล่างนะครับหากอยู่ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ
ครับหนึ่งสองใส่รูปนะครับผมครับหนึ่ง
คุณพรเทพวงศ์อนุครับ
ครับผมพี่ก้องครับ
ดังได้กว่านี้อีกนะ
ครับผมหนึ่งสองใส่รูปนะครับครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณ
ลำดับถัดไปครับ คุณเจษฎารักดีแข
ครับก็จบไปแล้วนะสำหรับหลักสูตร Academy นะครับ จากทางสมาคมนะครับวันนี้ก็มา ศึกษานะครับ เพื่อ การดูรถนะครับ รถชนหนักดูยังไง จมน้ำพลิกคว่ำดูยังไงนะครับ การซ่อมสีดูยังไงนะครับความจริงมันเป็นสิ่งที่เราก็ ค่อนข้างรู้จะแทบจะทั้งหมดเลยแล้วนะครับ เพราะว่าเราอยู่กับมันมา10 ปี แต่ว่ามันก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ในขั้น advance ที่เราต้องศึกษาเพิ่มนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นถึงแค่การเริ่มต้นนะเพิ่งได้ประกาศมาหนึ่งใบนะ ก็อาจจะต้องเรียนต่ออีกหลายใบเลยครับ เพราะว่านี่มันเหมือนเป็นแบบ จะมีหลายบทนะฮะต้องเรียนต่อนะครับ ก็จะพัฒนาเรื่อยๆนะครับ ศึกษาแล้วก็เมื่อมาพัฒนาองค์กรเรานะ โอเค ครับผม ไว้เจอกันต่อคลิปหน้านะครับ